สำหรับวันนี้ก็ตรงกับเช้าวันศุกร์ เช้าวัน ที่ สิบหก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันทำวัดเช้า สะสมกุศลบุญบารมี แล้วก็ได้มาร่วมกันนั่ง สมาธิ นิยมที่อยู่ทางบ้านก็ให้นั่งไปพร้อมกัน หลับตา จะนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธินั่งพระเพียบนั่งที่ โซฟานั่งที่เก้าอี้ห้อยขานั่งได้หมดนะ ไม่ว่าตอนนี้ท่านทั้งหลายบางคนอาจจะอยู่บนที่นอนอยู่บางคนอาจจะอยู่ห้องรับแขกหรือทำอะไรอยู่ ก็ให้สำรวมหยุดภารกิจอื่นแล้วหลับตา เอาความรู้สึกรู้อยู่ที่ปลายจมูกหายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆช้าๆพอสุดท้องถึงสะดือก็ผ่อนลมหายใจออกยาวๆช้าๆมีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจ เวลาเราหายใจเข้าหายใจออกช้าๆอยู่ ถ้ารู้ว่าขณะนี้จิตมันไปคิดเรื่องอื่นหรือจิตมันฟุ้งซ่านหรือจิตมันส่งออกนอก รู้ว่ามันคิดรู้ว่ามันนึกเรื่องอื่นพอรู้ปั๊บรู้มันนะเฮ้ยขณะนี้คิดเรื่องนี้แล้วนะเฮ้ยขณะนี้มันนึกอย่างนั้นแล้วนะเฮ้ยขณะนี้มันออกนอกแล้วนะพอรู้มันเป็นงั้นปั๊บสูดลมหายใจเข้าแรงเลย พอเราสูดอย่างนี้ปั๊บสังเกตว่าสติมันจะกลับมาอยู่กับลมหายใจ พอมันกลับมาอยู่กับลมหายใจเราก็สูดลมหายใจเข้า คลายลมหายใจออกช้าๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆอันนี้เวลาเรานั่งสมาธิหรือการเจริญจิตภาวนาเนี่ย เราจะนั่งกี่นาทีก็ได้ไม่จำเป็นต้องบังคับตัวเองให้นั่งมากเสมอไป แต่มันสำคัญที่ว่า หลังจากนั่งต่างหากคือการเจริญสติ ตลอดวันเลยตั้งแต่ตื่นจนนอนเนี่ยเราออกจากบ้านตั้งแต่ตื่นมาเนี่ยล้างหน้าแปรงฟันเสร็จทำกับข้าวบางคนเตรียมของจะใส่บาตรอะไรต่างๆนานา หรือ ตลอดวันที่เราไปทำงานค้าขายสิ่งต่างๆให้เราฝึกให้มีสติรู้อยู่กับตัวเรา ให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่มากระทบใจ นะพออารมณ์รักโลภโกรธหลงดีใจไม่ดีใจเสียใจสบายใจไม่สบายใจ อารมณ์หงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญใจ ที่คนอื่นเขาพูดเขาทำมากระทบใจเรา ให้เรารู้ให้ทันทักอารมณ์มันให้ทันทักว่าเฮ้ยขณะนี้มันจะโกรธแล้วนะ ขณะนี้มันกำลังโกรธแล้วนะ ขณะนี้มันจิตอารมณ์มันกำลังปรุงแต่งจิตนะ นะมันกำลังปรุงแต่งจิตแล้ว เมื่อเรารู้ปั๊บมันรู้ว่ามันกำลังปรุงรู้ว่ามันจะปรุงมันจะหยุดได้ทัน ดึงกลับมาสูดลมหายใจเข้าลึกๆคลายลมหายใจออกยาวๆมีสติรู้ทันอารมณ์รู้เท่ารู้ทันอารมณ์นะที่มันจะเป็นที่มันกำลังเกิดที่มันกำลังจะปรุงแต่ง อารมณ์ที่มันถลำไปนะมันเกิดจากอารมณ์มันมาปรุงแต่งจิต นะแล้วก็อารมณ์ครอบงำจิตมันก็เลยทำให้อารมณ์นั้นมันมีมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นความโกรธความโมโหความอิจฉาความทุกข์ความเศร้า ความรำคาญใจนะมันเกิดจากการปรุงแต่งในจิตด้วยกันทั้งนั้นแต่ถ้าเราฝึกมีสติรู้ทันมัน พอรู้เป็นปั๊บทักอารมณ์ทันทีทักเลยเฮ้ยขณะนี้มันเริ่มจะเป็นอย่างนี้แล้วนะนี่ แสดงว่าเรามีสติ ไปรู้ทันอารมณ์ ที่มันกำลังเกิดขึ้นในจิตที่มันมากระทบจิตของเรา นี่แหละสำคัญมาก งั้นสำคัญเลยทีนี้ เวลาอื่นนอกจากที่เราจะทักอารมณ์แล้วเราจะภาวนาในใจควบคู่ไปกับการมีสติระลึกรู้อยู่กับลมหายใจก็ได้ ภาวนาพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถก็ได้ ตลอด เวลาตั้งแต่จะยืนเดินนั่งนอนจะทำกับข้าวทำการงานอยู่จะทำอะไรอยู่นึกขึ้นได้ก็ภาวนาในใจเลยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ นะนึกขึ้นได้ก็ภาวนาพอลืมไปทำงานไปเพลินๆก็ไม่เป็นไรแต่พอนึกรู้ตัวขึ้นได้ก็ลองภาวนาในใจเลยพุทโธเมนาโถพุทโธธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถแปลว่าอะไร พุทโธเมนาโถก็แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า นะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า การภาวนาเช่นนี้เรียกว่านึกอย่างนี้ตลอดวันเนี่ยเป็นการที่เราจะเชื่อมจิต เนี่ยแหละเรียกว่าเชื่อมจิตเชื่อมจิตเชื่อมใจเราให้เข้าถึงพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฝึกจิตฝึกใจเราให้เข้าถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริง นะไม่ว่าจะพระสงฆ์ก็ดีสามเณรก็ดีอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีตลอดจนญาติโยมทุกคนทุกท่าน ครูบาเชื่อว่าหลายคนเนี่ยที่ที่ทุกคนเนี่ยถึงเราจะปฏิบัติธรรมก็ดี เราจะสายบุญยังไงก็ดีแต่ถ้าจิตเราเนี่ยยังไม่เข้าถึงพระรัตนตรัยเนี่ยการปฏิบัติธรรมมันยังไม่ก้าวหน้าและครูบาก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังเข้าถึงพระรัตนตรัยไม่จริง นะ มันยังเข้าไม่แนบแน่นไปในกมลจิตของเรา งั้นเราก็ต้องพยายามนะ แล้วคนก็บอกว่าพุทโธธัมโมสังโฆเมนาโถเนี่ยต่างกับคำว่าพุทโธสั้นๆอย่างไรคำว่าพุทโธก็คือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน คำว่าพุทโธนั่นคือกล่าวถึงคุณของพระพุทธเจ้า แต่คำว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถก็กล่าวแล้วพูดให้ฟังแล้วว่า แปลว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า เราท่องอย่างนี้ทุกวันเนี่ยท่องตลอดวัน จะเดินบิณฑบาตอยู่ก็ภาวนานึกขึ้นในใจ จะทำงานใดอยู่ก็นึกขึ้นได้ก็ภาวนาในใจนะจำไว้ว่านึกขึ้นได้ก็นึกถึงคำว่าพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถจะทำอะไรอยู่นึกขึ้นได้ภาวนาบริกรรมเลย เรียกว่าหัดให้ใจมันเชื่อมกับพระรัตนตรัย เมื่อใจมันเชื่อมกับพระรัตนตรัยแล้วมันก็จะเป็นกำลัง ที่จะหนุนในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของศีลในเรื่องของสมาธิในเรื่องของปัญญาของเราให้ก้าวหน้าให้เราเดินต่อได้ เราต้องทำด่านแรกให้ได้ก็คือเข้าถึงพระรัตนตรัยให้แนบแน่นสนิทในจิตในใจเราให้ได้ นั้นก็ อยากบอกให้เราท่านทั้งหลายไปฝึกไปหัดในส่วนของนึกขึ้นได้ก็ภาวนาในใจจะทำอะไรอยู่กวาดวิกวาดวัดกวาดวาปลูกต้นไม้ทำอะไรลองทำไปภาวนาไปในใจเนี่ยพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ นะทำบ่อยๆฝึกบ่อยๆมันจะชินบ่อยๆเข้าทำอะไรอยู่มันจะนึกอัตโนมัติเลย จะยืนเดินนั่งนอนเหลียวซ้ายแลขวาจะทำงานกวาดอะไรอยู่ปลูกต้นไม้หรือจะอาบน้ำ จะขี้จะเยี่ยวนึกขึ้นได้ภาวนาในใจไม่มีผิดนะไม่ต้องกลัวว่าเวลาขี้จะนึกถึงได้ไหมขี้ก็นึกถึงได้ เราภาวนาในใจยึดอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลาเป็นอัตโนมัติทำได้ตลอดลองไปฝึกไปหัดดู นะบ่อยๆนานๆเข้าทีนี้มันจะชินพอชินนั่นแหละมันจะเริ่ม ติดอยู่กับพระรัตนตรัยนะ ทีนี้มันจะหนุน มันจะไม่ไปกับสิ่งอื่นเลยนอกเหนือจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างอื่นมันจะไม่เอาเลย คำว่าอย่างอื่นก็คือมันจะไม่ยึดถือสิ่งอื่นมาเป็นที่พึ่ง นะไม่พึ่งเทวดาไม่พึ่ง ยักษ์ไม่พึ่งพญานาคไม่พึ่งภูตพึ่งผีอะไรนอกจากพึ่งในพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ เนาะ